สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลเกตอีกแล้วนะคะ ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองนะคะ วันนี้เซลเกตจะมารีวิวรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ ก็คือรุ่น Xpander Cross ราคาของน้องจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใช้เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ลูกค้าจะได้โลโก้ฝากระโปรงตรงรุ่นตรงสเปคนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นขอเป็นโลโก้สีแดงนะคะ เซลเกตก็จัดให้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะได้เป็นสเกิร์ต สเกิร์ตตัวรุ่นไรเดอร์นะคะ พร้อมทั้งหูแดงมานะคะ นะคะ สวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะเราจะได้เป็นซุ้มล้อสีดำนะคะ ตัวล้อแม็กเราให้เป็นตัวอัลลอยสี two-tone เลยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามันสวยแล้วลงตัวของตัวเขาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะไฮไลท์เลยค่ะ คุณลูกค้าขอเป็น wrap หลังคานะคะ เกตก็จัดให้เลยค่ะ เป็นเสาเก๋ง เอ บี เป็นสีดำมาถึงหลังคา ตั้งแต่ต้นถึงท้ายเลยนะคะ ตัวนี้เกตแถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ เพิ่มความคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จัดให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราแถมตัวเบ้ามือจับกันรอยให้นะคะ พร้อมใช้งาน และที่สำคัญตัวนี้เกตแถมบันไดข้างให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้ตามจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะว่าด้านหลังเนี่ยแต่งพร้อมเบ็ดเสร็จอะแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะไรเดอร์แล้วก็เป็นปลายท่อคู่นะคะ จะเห็นถึงความสวยงามนะคะ แล้วตัวนี้เกดให้เซ็นเซอร์ถอยพร้อมเสียงกับลูกค้าเลยค่ะ เกดอยากจะแนะนำนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของ Xpander จะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ค่ะ อุ้ยร้อนจังเลย โอ้ย รุ่นนี้ให้เป็นแอร์ออโต้แอร์นะคะ เกดลืมบอกไปถ้าคุณลูกค้าซื้อรถกับเกดตัวนี้เกดให้จอออโต้ Android หน้า เก้าสิบ นิ้ว หลัง สิบสอง นิ้วนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูนะคะ ได้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าต่างแบรนด์โทรมาเช็คกับเกดเช็คสิทธิ์กับเกดได้เลยนะคะ ได้คูปองน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หรือถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นสิทธิพนักงานนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ยังไงถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ โปรโมชั่นนี้พร้อมแต่งตามที่เกดบอกไปทั้งหมดเนี่ยจ่ายที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยังไงเนี่ยถ้าคุณลูกค้าสนใจทักหาเกดได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ